สวัสดีครับ มาพบกับผมเต็นท์ครับ กับการฉลอง หนึ่งแสน sub ครับ วันนี้เราจะมาแกะโล่ YouTube กันในงานเทหน้าตักเดย์และที่สำคัญเรามีของมาแจกด้วยครับ จากประวัติศาสตร์ที่เราทำ YouTube มา ผมเก็บ merchandise ไว้ทุกที่ครับ และวันนี้จะมาแจกในงานกันทั้งหมด แปด รางวัลนี้เลยทีเดียว เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าใครตอบคำถามถูกได้รางวัลไป ไป ปกติติดตามช่องผมอยู่หรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
วันนี้ผมมีกิจกรรมให้เล่น เพราะว่าฉลองครบรอบแสน sub ครับ ผมเลยมีคำถามกับ merchandise ตลอดทั้งปีที่ผ่านมาผมก็ทยอยซื้อไปแต่ละที่ก็ซื้อเก็บมาแจกแฟนคลับ ก็เลยอยากจะเล่นกิจกรรมนิดนึงครับ ถ้าตอบคำถามถูกรับไปเลยหนึ่งชิ้นครับ อ่า
ถาม
อ่า เดี๋ยวผมอ่านให้ครับ คำถามคือ ชอบสไตล์การเล่นของผมเพราะอะไรครับ
ชอบการอ่านเลนส์ไพ่ของคุณเต็นท์ครับ
ขอบคุณครับ เป็นคำตอบที่ดีนะครับ เพราะว่าผมพยายามอ่านเรียนไพ่ของคู่ต่อสู้อยู่เสมอครับ โอเค ขอบคุณครับ มาแจกรางวัลดีกว่า นี่ครับ ขอมอบรางวัล
ครับ ขอบคุณครับ
เชิญครับ ปกติติดตามช่องผมไหมครับ คิดว่าถ้าเรามีคำถามจะตอบคำถามได้หรือเปล่า
เหรออ่ะได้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 
เราจะแจก merchandise ครับ เรามีคำถามแล้ว ถ้าตอบได้รางวัลคือ merchandise จากทัวร์ที่เราไปลุยมา ตลอดทั้งปีหนึ่งรางวัล ซึ่งรางวัลอยู่ในนี้แล้ว หยิบขึ้นมาอันหนึ่งครับว่าจะได้คำถามอะไร
ให้ผมหยิบนะ
คำถามคือ hand สุดท้ายของ wsop อี พี เก้า จบด้วยไพ่อะไร ของรางวัลเป็นเสื้อ อี พี เก้า เป็น อี พี ล่าสุด เพราะว่าถ้าเราได้ติดตามเราจะรู้ว่าจบด้วยไพ่อะไร
เล่นอ่า Flip and Go ใช่ปะ
ไม่ใบ้ครับไม่ใบ้
ทำไม่ไป <laughs> ตอนนี้ก่อนเลยนะอ๋อ
ถ้าตอบได้เก่งมาก
A A สี่ซูข้าวหลามตัด
เฮ้ย ตอบถูก สุดยอด แจกรางวัลครับ อันนี้เป็นเสื้อจาก อี พี ที ปารีสครับ ที่เราไปผจญภัยมา แล้วก็ in the money นิดหน่อยครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
ครับเป็นสีฝรั่งเศสครับ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ
ครับครับ เอ่อสุ่มมาหนึ่งคำถามครับ ตอบถูกเราได้ของรางวัลเลย
ได้ครับ อันนี้สิ
อ่านเดี๋ยวผมอ่านให้เดี๋ยวผมอ่านให้นะครับคำถามคือปัจจุบันช่อง YouTube มีผู้ติดตามกี่คนแล้ว และคุณกดติดตามหรือยัง
กดแล้วครับหนึ่งแสนชัวร์
ตอบลึกกว่านี้นิดได้ไหมหนึ่งแสนเท่าไหร่
เอาหลักหมื่นด้วย
หลักหมื่นด้วย
แสนสองหมื่นครับ
ผิดครับ จริงๆคือแสนหกยังไม่ได้รางวัลนะครับ
แต่ผมกดซับเลยนะพี่
กด sub ได้ไหมอ่ะให้ก็ได้ นี่ครับ ก็เป็นหมวกเทหน้าตักนะครับ
ใส่ผมด้วยได้ไหม
ได้เลยครับ สุดยอด
ขอถ่ายแบบดุกดิก
ครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเรามีกิจกรรมมาเล่นให้ตอบคำถามครับ ถ้วยในรายการ เอ พี ที Main Event เป็นถ้วยสิงโตสีอะไร
สีทองค่ะ
ถูกต้องครับ ได้หมวกไปเลยนี่ครับ
ขอบคุณค่ะพี่เตน
ครับฝากติดตามด้วยนะครับครับหกฉากครับจาน ติดตามด้วยนะครับ พี่หมูเติ้ล
ฝากตัวสู่วงการ
ครับ จานแชมป์เจ็บคอไหมครับวันนี้
สุดยอดเป็นแบบคน nominate
ครับ
เทรนในเมืองไทยเลยนะพี่เต้นเนี่ย
ครับขอบคุณครับ
คลิปออกมาดูดีมาก
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ตามสนุกเลยอ่ะ
ขอบคุณครับพี่ มีคนชอบก็ดีใจ
โอ้ยคนชอบเยอะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับครับ
ขอได้ผมขอถ่ายด้วย
ตอนนี้เรามีกิจกรรมครบแสนซับครับ
ครับ
ก็เลยจะให้มาร่วมสนุกตอบคำถาม
ได้ครับได้ครับ
ลองลวงสักหนึ่งคำถามเลยครับ ผมอ่านให้คำถามคือ ของขลังสายมูของ เอ พี ที เจ จูที่ผมถือคืออะไร
สินค้า merchandise ของเรานะคะ เมื่อซื้อ ห้า ชิ้นขึ้นไปจะได้รับการ์ดสติกเกอร์ของเทหน้า
ติ๊กตอกติ๊กตอก
อ่า
ตักที่เราได้รับการปลุกเสก
บรอกโคลี่ครับ
ผิดครับ เปลี่ยนคนตอบไหมครับ
เอาเธอลองตอบดูแล้ว
มาริโออะไรอ่ะ
อ่ะ เปลี่ยนคนอีกทีหนึ่งอ่ะ ทีนี้สุดท้ายนะ ถ้าไม่ได้ไม่ให้แล้วนะ ของขลังที่ผมใช้ที่ เอ พี ที เจ จูคืออะไร
ส้มครับ
ถูกต้องครับเพราะถ้าไม่ได้นี่คือแบบไม่ได้แล้ว
ดูคลิปอยู่ดูคลิปอยู่
แปลว่าเป็นแฟนตัวจริงครับอันนี้เป็นเสื้อ
โอ้จังหวะได้มาก
พี เอส พี ซี ครับที่ได้จากบาฮามัสมา
โอ้
อันนี้แรนิดนึงเสื้อสวยด้วยมอบให้ครับครับ
เฮ้ย แยกพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ มากิจกรรมต่อเลยครับเล่นกิจกรรมน้ำหน่อยไหมครับ ดีเลยครับแปลว่าตอบได้ทวนอีกทีครับจะเป็นการตอบคำถามถ้าเป็นแฟนตัวจริงต้องตอบได้เชิญจับหนึ่งคำถามครับ คือ รายการล่าสุดที่ไปแข่งเป็นรายการอะไรและอยู่ที่ประเทศอะไรครับรางวัลเป็นกระเป๋าคาดคลิปล่าสุดคลิปล่าสุด
เอ พี ที ไง
คลิปล่าสุด TikTok TikTok ล่าสุดที่เพิ่งลง อี พี เก้า
เปลี่ยนตัว
เคาน์เตอร์ให้บริการได้เลยค่ะ
ยากเกินไปเปลี่ยนคำถามไหมครับแต่รางวัลเปลี่ยนนะเปลี่ยนคำถามมา รู้จักผมมาจากช่องทางไหนและชอบคลิปไหนมากที่สุดครับ
คิวที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม
ครับได้ครับอันนี้เหมือนกับแจกฟรีเลยอันนี้เป็นเสื้อ เอ พี ที ครับจากงาน เอ พี ที นี่ครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
แล้วนะคะ
คลิปแรกในช่อง YouTube เป็นรายการทัวร์นาเมนต์อะไรของรางวัลเป็นเสื้อครับ คลิปแรกเป็นรายการทัวร์นาเมนต์อะไร ใหญ่ๆคือยังไม่ถูกครับตอบตอบตอบเลยตอบเลยตอบเลย
wsop
ใหญ่มากอีเวนต์นี้
ใหญ่ใหญ่ที่สุดเลยเหรอ
ใหญ่ที่สุดถูกต้องครับ เราก็แจกครับแจก
ขอบคุณค่ะ
ครับเป็นเสื้อเทหน้าตักครับครับครับขอบคุณครับ
ดูทุกคลิปพี่
มาแจกของหน่อยแจกของหน่อย เราจะมีคำถามถ้าตอบได้ได้รางวัลไปเลย
ได้
ถ้าเป็นผู้ติดตามจริงๆต้องตอบได้นะ จับครับ ของขลังสายมู อี พี ล่าสุดคืออะไรรางวัลเป็นหมวก
อี พี ที่ล่าสุดเลย
ล่าสุด อี พี เก้าครับ
ที่ได้ที่สอง
ใช่
มอคโคลี่ทองคำ
yes ถูกต้องครับเมื่อกี้ตอบก่อนยังคำถามยังไม่มาเลยนะ
แล้วจับอะไรพอดี
จับได้พอดีโอเคครับตอนนี้เป็นกระเป๋านี่ครับได้จากได้จากอเมริกามา รอบล่าสุดพอดี
อุ้ยผมมากครับพี่ผมมากครับผมมากครับ
ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ
ได้ครับพี่กดแล้วผมกดแล้ว
ดีมากครับกดครั้งเดียวพอนะอย่ากดหลายครั้งสำหรับวันนี้ใครที่ติดตามอยู่ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ
ห้าชิ้นจะได้รับของแถมเป็น card โพลิเมอร์
ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่งานเทหน้าตักเดย์นะครับ
ก็เรียกได้ว่าอันนี้เหมือนเหมือนเป็นการช่วยผลักดัน community ด้วยครับเพราะ
ไม่ต้องตอบว่า ประเทศไทยก็จะได้มีรายได้
อ่าใช่ใช่ใช่
ขอเสริมตรงรายได้นิดนึงจริงๆถ้าเกิดเราสามารถทำโมเดลขึ้นมาที่รัฐบาลอาจจะได้ แวต หรือว่าได้ส่วนหนึ่งของคล้ายๆ พี แอนด์ แอล ของบริษัทต่างประเทศก็เป็นการสร้างรายได้ในตัว อะไรประมาณนี้
ตอนนี้เราก็แจกของเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปแกะโล่แสน sub ด้วยกันดีกว่า ไป ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ในเหตุการณ์สำคัญของช่อง Tent Kannapong เราจะมา unbox โล่ YouTube กันครับ แสน sub ผมอาจจะเป็นนักโป๊กเกอร์คนแรกนะครับ ที่มีโล่ YouTube เป็นของตัวเอง แกะยากจริงเลย คือไม่ใช่แกะยากธรรมดาได้ยากด้วย
ได้ยากด้วย
อ่านี่ครับ ใบแรกครับ เขาบอกว่า do you remember your first subscriber หนึ่งร้อย หนึ่งพัน เราไม่อธิบายแล้วนะครับ เราข้ามไปถึงจุดนี้เลยว่า ในที่สุดเราก็ได้ นี่ครับโล่ YouTube หนึ่งแสน sub เอ้นี่ครับ เป็นโล่เราครับ ฉลองครบ หนึ่งแสน sub คือที่ผมได้โล่นี้มาก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกคนนะครับ ที่คอยเป็นกำลังใจคอย sub คอยกดกระดิ่ง ติดตามคลิปผมมาอย่างยาวนาน ขอบคุณจริงๆครับ และ goal ต่อไป นอกจาก bracelet แล้วผมยังมีโล่หนึ่งล้าน sub ครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยแชร์คลิป หรือก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผม ผมจะพยายามผลิตคลิปดีๆออกมาให้ชมกันต่อเนื่องครับ แล้วก็ตอนนี้ยังหนึ่งอาทิตย์หนึ่งคลิปอยู่นะครับ เพราะว่ายังตัดกันไม่ไหว ยังไงเราพยายามจะทำให้นานกว่าเดิมแน่นอนครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับเฮ้นักโป๊กเกอร์คนแรกในไทยที่ได้โล่ YouTube